มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าไอ้สัญลักษณ์สองขีดเนี่ยคืออะไร เขาเรียกว่า absolute เป็นระยะทางที่ห่างจากศูนย์อ่าไหนลองวาดเส้นจำนวนสิ
จัดไปครับ
อ่าแล้วก็วาดศูนย์
เลขศูนย์
โอเค แล้วเขาก็บอกว่า x เนี่ยห่างจากศูนย์อยู่สามหน่วยอ่าไหนเลขสามอยู่ไหนวาดสิโอเค ถูก เพราะว่ามันห่างจากศูนย์เนี่ยอยู่สามหน่วย ถูก แต่ยังมีอีกไหม ที่ห่างจากศูนย์อยู่สามหน่วย มีไหมครับ
มี
เออ จัดการเลยครับ
ลบสาม
โอ้ พี่นัทแฮกพลัสนี่สุดยอด ซึ่งระยะทางมันห่างจากศูนย์อยู่สามหน่วย เออ เนี่ยเห็นไหมสองที่สองเลขเนี้ยที่วง เพราะฉะนั้น x คือเลขอะไรครับ ที่ห่างจากศูนย์อยู่สามหน่วย
สามกับลบสาม
นี่แหละครับ ก็คือที่มาว่าทำไมเลขที่อยู่ในแอปเนี่ย ถึงสามารถเขียนได้เป็นสองเลข สุดยอดอ่า
นี่